เย้ มาสนุกกับคิดแคทกันดีกว่าเพื่อนๆ
นนทกเกิดใหม่เป็นทศกัณฐ์ยักษ์หล่อ หลังจากที่นนทกได้ถูกสังหารโดยพระนารายณ์ เขาก็ได้ลงมาเกิดเป็นองค์ชายยักษ์แห่งกรุงลงกา โดยเป็นบุตรชายของท้าวลัสเตียนเจ้าเมืองลงกา นนทกนั้นมีชื่อในชาติใหม่ว่าทศกัณฐ์ มีร่างกายกำยำหล่อเหลาและมีสีกายเป็นสีเขียวทั้งกาย เขานั้นมีน้องชายสองคน คือพิเภกและกุมภกัน และก็ยังมีน้องสาวอีกหนึ่งคนที่ชื่อว่านางสัมมนักขา ทศกัณฐ์มีอายุได้เพียง 14 ปีก็ได้ออกเดินทางเพื่อเข้าไปฝึกฝนวิชาการต่อสู้และเวทมนต์คาถากับฤาษีโคตบุตร ซึ่งก็ฝึกวิชากับฤาษีนี้อยู่หลายปี จนทศกัณฐ์นั้นได้สำเร็จวิชามามากมาย และหลังจากนั้นทศกัณฐ์ก็ได้ข่าวสารจากทางกรุงลงกา ซึ่งได้แจ้งเข้ามาว่าท้าวลัสเตียนพ่อของเขานั้นเสียชีวิตลงไปแล้ว ทางกรุงลงกาจึงได้อยากให้ทศกัณฐ์กลับไปรับตำแหน่งเป็นราชาตนใหม่แห่งนครยักษ์แห่งนี้ ทศกัณฐ์จึงได้ออกเดินทางกลับไปยังกรุงลงกาเพื่อสถาปนาตนขึ้นเป็นราชาองค์ใหม่และครอบครองเมืองนี้ต่อไป ซึ่งในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันนั้น ก็ได้เกิดเรื่องราวอันใหญ่โตขึ้นที่เขาไกรลาสเมื่อมียักษ์ตนหนึ่งได้เกิดประมาทเลินเล่อดันเสกมวลโจมตีไปโดนที่เสาของเขาไกรลาสซึ่งมันก็รุนแรงจนถึงขั้นทำให้เขาไกรลาสนั้นเอียงและทำท่าเหมือนจะล้มลงมา พระศิวะผู้ที่ได้มองเห็นความบรรลัยอยู่เบื้องหน้า เขานั้นก็จึงได้เป่าประกาศออกไป เพื่อที่จะหาเทวดาหนุ่มๆที่มีความสามารถและพละกำลังมาช่วยกันดันเขาให้กลับคืนสู่สภาพเดิม ซึ่งใครทำได้ พระศิวะนั้นก็จะตบรางวัลให้อย่างสาสมไปเลย แต่ถึงกระนั้นก็ไม่มีเทวดาตนใดในสวงสวรรค์แห่งนี้ที่มีพละกำลังมากพอที่จะดันเขาไกรลาสให้ขยับเขยื้อนได้ ซึ่งข่าวคราวดังกล่าวนี้ก็ได้แพร่ไปถึงยังเมืองลงกา และได้ร่วงรู้ไปถึงหูของทศกัณฐ์ด้วยเช่นกัน ด้วยความคาดหวังรางวัลจากพระศิวะ ทศกัณฐ์จึงได้อาสาไปดันเขาไกรลาสให้กลับคืนสู่ที่เดิม ทศกัณฐ์ได้ใช้กำปั้นรัวตะบันใส่เขาไกรลาสจนเขาไกรลาสนั้นเริ่มเอียง ซึ่งเมื่อรัวหมัดไปพักใหญ่ไม่นานมากนักเขาไกรลาศก็ได้กลับคืนสู่สภาพเดิม พระศิวะเห็นดังนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมากจึงได้เดินเข้าไปหาทศกัณฐ์พร้อมกับบอกทศกัณฐ์ว่าเขานั้นจะมอบรางวัลให้กับทศกัณฐ์
เจ้ายักษ์หนุ่ม เจ้าทำได้ดีมาก เจ้าอยากได้อะไรล่ะ บอกข้ามาเลย ข้าจะให้เจ้าได้หนึ่งอย่าง เอารีบบอกมาสิ เอ ว่าแต่ว่าทำไมหน้าเจ้านี่มันช่างคุ้นจังเลย
เมื่อพระศิวะได้มองดูใบหน้าของทศกัณฐ์ให้ดี เขานั้นก็จำได้ขึ้นมาทันที
เอ ไอ้ยักษ์ตัวนี้มันน่าคุ้นจริงๆนะเนี่ยเฮ้ย เอาเฮ้ย ไอ้นี่มันไอ้นนทกที่กลับชาติลงไปเกิดที่แดนข้างล่างนี่หว่า ชิบหายละกู มันจำกูได้ปะวะเนี่ย โอ้ย
ซึ่งเมื่อทศกัณฐ์ได้มองหน้าพระศิวะ เขาก็เริ่มรู้สึกหมั่นไส้และเหม็นขี้หน้าพระศิวะอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวและก็ไม่ทราบสาเหตุ ความรู้สึกนี้มันราวกับว่าเขานั้นเคยเป็นอริกับพระศิวะมาก่อน และเมื่อทศกัณฐ์ได้กวาดสายตาไปข้างๆเขาก็ได้พบกับพระแม่อุมาเทวีเมียสาวของพระศิวะ ทศกัณฐ์ก็มีไอเดียบรรเจิดบางอย่างขึ้นมาในทันที รู้สึกไม่ถูกชะตากับไอ้พระศิวะนี้จริงๆเลยเถอะให้ตายสิวะ แถมมันน่ะยังมีเมียสวยขนาดนี้ดีล่ะงั้นข้าเนี่ยขอรางวัลแบบนี้เลยแล้วกัน ทศกัณฐ์ได้ชี้นิ้วไปที่พระแม่อุมาเทวีพร้อมกับบอกวัตถุประสงค์ของเขา นางตรงนั้นน่ะ แจ่มดีนะท่าน ถ้าไม่ว่าอะไรแล้วก็นะข้าขอนางตรงนั้นน่ะไปเป็นเมียแล้วกันนะท่านศิวะ <laughs> เมื่อได้ฟังคำขอของทศกัณฐ์ ทุกคนที่อยู่ที่นั่นก็ถึงกับหน้าซีดโดยเฉพาะพระศิวะซีดหนักกว่าชาวบ้านเขาอีกพระศิวะนั้นโกรธจนขวัญออกหู
เอาเฮ้ย ไอ้เวรเอ้ย มันจะมาปาดเมียกูซะแล้วหรือวะเนี่ย เฮ้ย
ถึงแม้จะอยากบ่นอยู่บ้างแต่พระศิวะนั้นก็ยกเมียสาวให้กับทศกัณฐ์ไปตามคำขอของทศกัณฐ์ ซึ่งเมื่อได้รับการอนุญาตจากพระศิวะทศกัณฐ์ก็เข้าไปอุ้มร่างของพระแม่อุมาเทวี และเหาะกลับกรุงลงกา แต่ในระหว่างที่เหาะไปนั้น พระศิวะก็ได้รีบบึ่งไปอ้อนวอนขอให้พระนารายณ์ช่วยอีกแล้วครับท่าน
น้องนารายณ์น้องรักของพี่ ช่วยพี่ด้วย ไอ้นนทกที่มันกลับชาติไปเกิดเป็นทศกัณฐ์ มันมาปาดเมียของพี่ไปแล้ว โอ้ย น้องรักน้องต้องช่วยพี่ด้วยนะ
พระนารายณ์ได้ฟังก็ถึงกับส่ายหน้าด้วยความเวทนา ก่อนที่เขานั้นจะแปลงร่างกลายเป็นยักษ์หนุ่มหล่อและเหาะไปเพื่อที่จะไปดักหน้าทศกัณฐ์เอาไว้ก่อนและได้กล่าวอุบายบอกกับทศกัณฐ์ไป ช้าก่อนพี่ท่านนี่ท่านอุ้มอีขี้เหร่นี่มาจากไหนกันเนี่ยไม่คิดว่ามันเป็นเสนียดมือของท่านหรือไง โหในฐานะที่เราเป็นยักษ์เหมือนกันเนี่ยถ้าท่านน่ะอยากได้อะไรที่แจ่มๆเนี่ยข้าเนี่ยจะแนะนำให้ท่านเองโห้ย เมื่อทศกัณฐ์ได้รับฟังคำท้าทานจากยักษ์หนุ่มหล่อคนนี้ทศกัณฐ์ก็ถึงกับหูผึ่งก่อนที่จะตอบยักษ์หนุ่มหล่อกลับไป กูก็ไม่อยากได้อีแก่หนังเหี่ยวนี่เหมือนกันว่ะเพื่อน กูไม่ชอบผู้หญิงว่ะคือมึงบอกพิกัดหนุ่มหล่อให้กับกูได้ไหมวะเพื่อน เมื่อยักษ์หนุ่มหล่อได้ฟังเขาก็ยิ้มออกมา ก่อนที่จะรีบบอกพิกัดและตำแหน่งที่มีหนุ่มหล่ออยู่นั้นมันก็เป็นที่ตำหนักของพระแม่อุมาเทวีซึ่งหนุ่มหล่อที่เป็นเป้าหมายนั้นก็มีนามว่านายมนโทซึ่งเขาก็เป็นขี้ข้าของพระแม่อุมาเทวีนั่นเอง โอ้ยพี่ท่านก็ไม่บอกแต่แรกแล้วโอ้ยพี่ก็เอาอีแก่นี้ไปคืนที่วังของมันดี ที่วังของอีแก่เนี่ยมีหนุ่มหล่ออยู่คนหนึ่งนะซึ่งก็เป็นคนรับใช้ของอีแก่นี่แหละชื่อว่าไอ้มนโทอ่ะโอ้ยไอ้คนนั้นน่ะยางหล่อเลยขอบอกเนี่ยแค่เห็นน้ำก็เดินแล้ว เมื่อทศกัณฐ์ได้ฟังก็ถึงกับหูผึ่งและชอบอกชอบใจเขาจึงได้ขอบใจยักษ์หนุ่มที่เป็นคนมาเปิดทางสว่างวาบให้กับเขานั่นเอง โอ้โหกูขอบใจมึงมากกว่าเพื่อน งั้นเดี๋ยวกูอ่ะเอาอีแก่นี้ไปคืนก่อนนะสงสารไอ้ศิวะมันสงสัยอ่ะมันคงกำลังร้องไห้ที่โดนปาดเมียไป งั้นเอาไว้คราวหลังกูจะนัดเลี้ยงเบียร์มึงนะเพื่อน เมื่อร่ำลาจากเพื่อนยักษ์หนุ่มทศกัณฐ์ก็ได้เหาะกลับไปที่วังของพระศิวะ ซึ่งเมื่อพระศิวะได้เห็นทศกัณฐ์เหาะกลับมา เขาก็ถึงกับปาดเหงื่อ
เอ้ย ชิบหายละไอ้ทศกัณฐ์ไอ้เวรเอ้ย ทำไมมึงรีบเอาเมียกูมาคืนไวขนาดนี้วะ เอ้ย ว่าจะจัดฮาเลมปาร์ตี้สัก2-3 วัน3 คืนซะหน่อย เซ็งเลยกู
ทศกัณฐ์ได้มาหยุดอยู่ที่ตรงหน้าพระศิวะเพื่อคืนเมียให้กับพระศิวะ อ่ะเมียของมึงมึงเอาคืนไปเลยกูไม่เอาและกูไม่อยากได้อีแก่เมียของมึง พระศิวะก็ถึงกับงงเพราะไม่รู้ว่าไอ้ทศกัณฐ์นี้มันทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันแน่และเขานั้นต้องการอะไรจากพระศิวะกันแน่
เอ้า ไอ้เวรนี่ ไม่อยากได้เมียกู แล้วมึงเอาไปทำไมตั้งแต่แรกวะฮะบักภาคเอ้ย มึงเนี่ยอยากได้อะไรก็บอกกับกูมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวกูจะจัดให้มึงใหม่
ทศกัณฐ์ได้ฟังดังนั้นก็ยิ้มกริ่มออกมาด้วยความเขินอาย ก่อนที่เขาจะชี้นิ้วมือไปที่ทางด้านหลังของพระศิวะซึ่งคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นเขาก็คือชายหนุ่มรับใช้ของพระแม่อุมาเทวีซึ่งก็มีนามว่านายมนโท คือว่า ข้าขอไอ้หนุ่มที่ชื่อมนโทที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็แล้วกันนะ พอดีว่าข้าชอบผู้ชายมากกว่านะท่าน <laughs> เมื่อได้ยินดังนั้นพระศิวะก็รับคำ
โอเค ไอ้หนุ่ม มึงอุ้มไปเลย ขอให้มึงมีความสุขมากๆนะ
เมื่อได้ยินดังนั้นทศกัณฐ์ก็จึงรีบเข้าไปอุ้มร่างของชายหนุ่มมนโท และเขาก็เหาะกลับไปที่บ้านซึ่งก็คือเมืองลงกา ในตอนที่ทศกัณฐ์ได้พาร่างของนายมนโทหนุ่มหล่อแห่งสวงสวรรค์นี้เหาะผ่านหลังคาเมืองขีดขินซึ่งก็เป็นเมืองของเหล่าวานร พญาพาลีผู้เป็นเจ้าเมืองก็ได้พบเห็นเข้าพอดีและด้วยความหล่อเหลาของนายมนโท มันก็ได้ต้องตาต้องใจพญาวานรหนุ่มที่ชื่อพาลีผู้นี้เป็นอย่างมากเขาถึงกับคิดในใจจนออกมาเป็นคำพูดว่า ไอ้ยักษ์เวรนี่มันทำไมถึงได้หนุ่มหล่อติดไม้ติดมือกลับมาแบบนี้วะเนี่ยโหอิจฉาวะเฮ้ยแม่มันน่าอิจฉาจริงๆ แบบนี้ไม่ได้การละข้าเนี่ยจะต้องเข้าไปปาดเพื่อชิงหนุ่มหล่อคนนั้นมาเป็นของข้าให้จงได้ซะแล้ว สิ้นคำพญาพาลีลิงหนุ่มก็ได้เหาะขึ้นไปตามตัวของทศกัณฐ์ไปด้วยความเร็วสูงจนเข้าไปอยู่ในระยะที่ไม่ห่างมากนัก พญาพาลีจึงได้ใช้พลังอัดกระแทกเข้าที่ด้านหลังของทศกัณฐ์จนเขานั้นเสียหลักและเสียการควบคุมซึ่งบังคับการบินไม่ได้เขาจึงได้ทำนายมนโทหลุดมือไป พญาพาลีเห็นดังนั้นจึงได้รีบเหาะไปรับร่างของนายมนโทเอาไว้ และเขาก็รีบเหาะด้วยความรวดเร็วกลับไปที่เมืองโดยที่ร่างของทศกัณฐ์นั้นได้ล่องลอยและพุ่งลงไปภายในป่านั้นร่างของเขาพุ่งอัดกระแทกเข้าที่พื้นอย่างเต็มแรง ไอเวนตะไลไอลูกหมาตัวไหนลอบกัดกูวะเนี่ย หลังจากนั้นพญาพาลีก็ได้นำตัวของนายมนโทกลับไปที่เมืองขีดขิน เขานั้นได้พานายมนโทเข้าห้อง และเขาก็ได้ปฏิบัติการเขย่าอวัยวะเบื้องล่างกับนายมนโทกันอย่างเมามันและกระหาย เพราะพญาพาลีผู้นี้ของขาดมานานแล้ว ทั้งคู่กินกันอย่างเมามันและหนักหน่วงเป็นเวลาหลายวันหลายคืนกันเลยทีเดียว ซึ่งทศกัณฐ์ก็ได้แต่นอนร้องโอดโอยอยู่ภายในป่า เพราะไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายได้ เขาทั้งเจ็บตัวและเจ็บใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
เย้ มาสนุกกับคิดแคทกันดีกว่าเพื่อนๆ